สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนเลยนะคะ มาเจอกันกับแก้วแล้วนะคะ คลิปทุกคลิปที่ทำขึ้นขอให้ทุกคนนะคะรับชมเพื่อความบันเทิงเท่านั้นนะ แนวทางที่ให้ไม่การันตีนะคะ ว่าจะมาทุกครั้งหรือว่าทุกรอบนะคะโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะ รับชมเพื่อความบันเทิงนะคะ อ่าทุกคนดูซิได้อะไรบ้าง จ้าได้ไหม จ้า ซีสูตรจะต้องวินนะทุกคน หกสองนี่สามารถวินได้แล้วก็เจาะได้นะฮะ สี่สามศูนย์มาสิไหน ไม่มาค่ะ เก้าหกหกเก้าไม่มี สามศูนย์ก็ไม่มีนะคะ นี่คือไม่มานะคะ ได้สี่จ้ะ อืม ได้อยู่ แต่อันนี้ แต่รูดได้อยู่นะ ฟันให้ด้วย ไปใหม่ ไปใหม่ทุกคน ไปตามใบนะทุกคน หนึ่งสาม <laughs> อืม หนึ่งสามเก้า หืม เดี๋ยวทุกคนทุกคน ไปหนึ่งเก้าศูนย์ตรงนี้นะคะ นี่นี่หนึ่งเก้าศูนย์ตรงนี้นะหนึ่งเก้าศูนย์ตรงนี้นะคะ หนึ่งเก้าศูนย์ตรงนี้นะ นี่นี่นะคะ หนึ่งศูนย์หนึ่งสี่หนึ่งเจ็ดเก้าสองเก้าห้าเก้าแปดนะคะ แล้วก็ หนึ่งศูนย์หนึ่งสี่หนึ่งเจ็ดเก้าสองเก้าห้าเก้าแปดมีเก้าสองต้องมีหกสองแล้วก็ศูนย์สามศูนย์หกศูนย์เก้าค่ะ หนึ่งสามศูนย์หกนะ เอา เปลี่ยนสีปากกาอีกแล้วทุกคน <laughs> นะนี่นะทุกคนอ่ะ นี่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  ลาว hd นอยทีวีแล้วก็ลาวสตาร์นะคะทุกคนถ้าใครอยากได้แนวทางไว้นะแนวทางลงในเนี้ยถ้าว่างก็คือลงให้ถ้าไม่ว่างก็คือไม่ลงให้นะคะชอบก็คือตามไม่ชอบก็คือผ่านนะคะเป็นแค่แนวทางเท่านั้นนะทุกคนโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับชมเพื่อความบันเทิงนะมีหนึ่งเก้าศูนย์ก็ต้องมีหนึ่งหกศูนย์ทุกคน มีในวินอยู่แล้วล่ะค่ะมีในวินอยู่แล้วนะคะมีในวินอยู่แล้วนะ มีในวินอยู่แล้วนะคะว่า อ่า นะนะนะหนึ่ง จ้า ประมาณนี้นะคะ อ่ะ ชอบก็คือตามไม่ชอบก็คือผ่านนะทุกคนรับชมเพื่อความบันเทิงเท่านั้นนะขอให้โชคดีนะคะ